สปาเกตตี้ ต้มยำทะเลค่ะ
ว้าวอันนี้ใส่โขดหินไปด้วยไหมคะ
อุ้ย โอ้ นี่จานใหญ่กับหน้าเรา
อืม
โอ้โห
มีอะไรบ้างนะประกอบไปด้วย
มีอันนี้หมูนุ่ม
หมูนุ่ม
แล้วก็มีไก่สเต็กไก่ แล้วก็จะเป็นปลาดอลลี่ มีไอ้นี่ด้วยนะคาโบนาร่าโอ้โห
ว้า ว
ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งเลยที่อยากแนะนำก็คือสลัดกุ้งทอด คือกุ้งทอดตัวใหญ่มาก ข้างในมีกุ้งหรือมีแป้งเดี๋ยวกัดให้ดู
ล่าสุดใช้มือแล้วจ้า